ประวัติ เบคกี้ รีเบคก้า แพทรีเซีย อาร์มสตรอง เบคกี้เกิดวันที่ 5 ธันวาคม 2545 ปัจจุบันอายุ 20 ปี เป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษ ส่วนสูง 165 เซนติเมตร น้ำหนัก 43 กิโลกรัม สีที่ชอบ สีชมพูอ่อน อาหารและเครื่องดื่มที่ชอบคือปลาแซลมอนและชานม ส่วนกิจกรรมยามว่าง ชอบดูหนังแล้วก็ฟังเพลงค่ะ ด้านการศึกษา ปัจจุบันเบคกี้กำลังศึกษาด้านกฎหมายที่ประเทศอังกฤษ สำหรับสเปคหรือคนที่เบคกี้ชอบ ก็คือคนที่ตาสวย ปากสวย ชอบคนที่ใส่ใจ และคนที่คอยเทคแคร์ คนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจ เป็นตัวของตัวเองได้ มีทัศนคติที่ดี คิดบวกอยู่เสมอ และต้องเป็นคนขยันด้วย ด้านชีวิตในวงการบันเทิง เบคกี้ ประเดิมผลงานการแสดงตั้งแต่อายุ 17 ปี ต่อมามีโอกาสได้เข้าเป็นนักแสดงสังกัด ไอดอลแฟคทอรี่ ของหนุ่มฮอต เซน ศุภพงษ์ อุดมแก้วกาญจนา ปัจจุบันกำลังมีผลงานซีรีส์ยูริเรื่อง ทฤษฎีสีชมพู GAP The Series คู่กับฟรีน สโรชา จันกิมฮะ ซึ่งกำลังออนแอร์อยู่ทางช่อง 3 ทุกคืนวันเสาร์เวลา 5 ทุ่ม และในคืนวันเสาร์ที่ 7 มกราคมนี้ก็มาถึง EP ที่ 7 แล้วค่ะ ด้านชีวิตส่วนตัว เบคกี้ เคยบอกว่าเป็นคนกลัวไฟมากๆ กลัวเปลวไฟ ส่วนกีฬาที่ชอบก็คือต่อยมวย เบคกี้เป็นนักแสดงสาววัยรุ่นหน้าใหม่ที่น่าจับตามองมากๆค่ะ ด้วยหน้าตาและเสน่ห์ที่เหลือล้นทำให้แฟนๆ มองแทบตาไม่กระพริบเลยทีเดียว สามารถติดตามเบคกี้ได้ที่ IG TikTok แล้วก็ Twitter ตามนี้ได้เลยนะคะ